ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ Taweeyot จากศูนย์เรียนรู้บ้านเห็ด วันนี้เราจะมาสาธิตเกี่ยวกับเรื่องหม้อนึ่งโคตรร้อนซึ่งเราเพิ่งคิดค้น แล้วก็ทดสอบได้สำเร็จนะครับเกี่ยวกับเรื่องหม้อนึ่งโคตรร้อนรุ่นเทอร์โบแต่งวดนี้เนี่ย เราจะตั้งชื่อว่ารุ่น Super Turbo ฮะเพราะว่าเราได้ทำการเปลี่ยนแปลงระบบภายในมันอีกหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อจะให้ทางไอตัวหม้อนึ่งโคตรร้อนของเราเนี่ยได้ทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำงานโดย ให้ความร้อนเร็วนะครับแล้วความร้อนสูงแล้วทำงานได้อย่างต่อเนื่องไม่มีวันหยุดนะครับทำงานอย่างต่อเนื่องโดยตลอดนะครับข้อจำกัดของหม้อนึ่งโคตรร้อนผมขอบอกได้ตรงนี้เลยครับว่าเราได้ทำงานได้ออกแบบได้ดีมากคือเราสามารถทำงานอย่างต่อเนื่องได้ความร้อนสูงแต่ข้อเสียมันก็มีของมันเหมือนกันนะครับหม้อนึ่งโคตรร้อนในรุ่นปัจจุบันนี้ไม่สามารถจะใช้กับน้ำ ไม่สะอาดได้นะครับเพราะนั้นต้องใช้น้ำดีๆนะครับ ต้องใช้น้ำสะอาดสะอาดน้ำประปานะดีที่สุดนะครับอันที่สองก็คือมันจะต้องใช้กับ น้ำที่มีแรงดันแรงดันก็คืออย่างน้อยสองบาร์นะครับน้ำประปาโดยปกติแล้วจะมีแรงดันประมาณสองบาร์หรือสามบาร์คือมากกว่าสองบาร์ขึ้นไป แต่ถ้ามีน้ำน้ำมีมีแรงดันน้อยไม่แนะนำให้ใช้ นะครับไม่แนะนำให้ใช้เพราะว่าใช้แล้วจะเกิดปัญหาขึ้นแน่นอนนะครับเพราะนั้นการออกแบบเราออกแบบได้ตอนนี้ที่เราทำได้คือความร้อนเราสามารถทำความร้อนได้สูงภายในนับหนึ่งถึงสิบนะน้ำก็เดือดได้ด้วยความรวดเร็วจากนั้นเราปรับความร้อนขึ้นนะครับประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ได้อย่างรวดเร็วเช่นกันนะครับแต่ข้อจำกัดของมันข้อเสียของมันก็คือ นะครับมันต้องใช้กับน้ำที่มีแรงดันสูงเช่นกันน้ำแรงดันตอนนี้ตามสเปคของเราเนี่ยน้ำดิบที่จะจ่ายเข้าหาตัวหม้อนึ่งโคตรร้อนของเรานะครับจะต้องมีแรงดันไม่ต่ำกว่าสองบาร์ นะฟังดีๆครับไม่ต่ำกว่าสองบาร์นะครับแล้วต้องเป็นน้ำสะอาดถ้าเราได้อย่างนี้แล้วนะครับเราสามารถจะเปิดให้ ให้หม้อนึ่งโคตรร้อนเราสามารถทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับโดยปกติแล้วหม้อนึ่งหม้อนึ่งทั่วไปตามท้องตลาดนะครับบางครั้งก็สามารถจะทำความร้อนได้สูงใกล้เคียงกับเรานะครับแต่ไม่สามารถจะทำงานอย่างต่อเนื่องได้ แต่ตอนนี้เราได้ออกแบบใหม่นะทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับถ้าเราทำได้อย่างนี้แล้วผมเชื่อว่าคนที่ทำเห็ดนะครับก็คงจะสบายใจแล้วก็จะง่ายขึ้นนะครับหม้อนึ่งโคตรร้อนตัวนี้ได้ออกแบบไว้สำหรับ ทำเห็ดนะครับตั้งแต่ห้าร้อยจนถึงพันก้อนหรือมากกว่าตรงนั้นนะครับ ความเร็วหรือช้าของการอบขึ้นอยู่กับปริมาณของเห็ด นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูของจริงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการสาธิตหม้อนึ่งโคตรร้อนรุ่น Super Turbo ของเรานะครับว่ามันทำงานอย่างไรนะครับ เริ่มต้นมานะครับเริ่มต้นมาก็คือขณะนี้มันกำลังทำงานอยู่นะครับเราได้จับอุณหภูมิแล้วนะครับตรงนี้อุณหภูมิเกือบสองร้อยกว่าองศาเซลเซียสดูลมที่มันออกมาครับเนี่ย นะฮะดูลมที่มันออกมานะครับ สองร้อยกว่าองศาเซลเซียส นะครับ เอ่อออกมาอย่างนิ่งเลยฮะออกมาอย่างอย่างนิ่งๆนะครับแล้วออกมาอย่างแรงด้วยนะครับอย่างที่เราสาธิตให้ดูวิธีการทำงานง่ายนิดเดียวครับจริงๆแล้วหลักการทำงานของมันก็คือว่าเราเริ่มเอาน้ำเย็นเนี่ย ป้อนใส่เข้าเข้าหามันนะครับพอป้อนใส่เข้าหามันแล้วเราจะมีระบบต้มน้ำอยู่ตรงนี้ฮะระบบต้มน้ำเมื่อระบบต้มน้ำต้มน้ำในในเบื้องต้นเนี่ยขณะที่ระบบต้มน้ำยังไม่ทำงานนะครับน้ำเย็นจะจ่ายเข้ามาอยู่ในท่อเขียวนี้จากนั้นน้ำก็จะน้ำเย็นก็จะเข้ามาอยู่ในท่อเผาเรานะครับเผาออกมาเพราะนั้นขณะที่เผามานี้เราจะปล่อยน้ำทีละน้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราต้มน้ำทีละหยด ทำให้เราสามารถจะน้ำจะเดือดเร็วภายในไม่เกินสิบวินาทีน้ำก็จะเดือดออกมาเป็นไอน้ำแล้วนะครับ จากนั้นขณะที่เราต้มน้ำไปเรื่อยๆนะครับระบบทอดเอ่อระบบในการต้มน้ำของเราเนี่ยเราทำระบบเอ่อชนิดให้มันสามารถจะเดือดได้เร็วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้เวลาอีกอันสั้นไม่เกินอยู่ประมาณไม่เกินสิบนาทีเท่านั้นเองนะระบบ หม้อต้มก็จะทำงานนะเดือดขึ้นมาพอเดือดขึ้นมาเสร็จแล้วน้ำที่จะปอดป้อนใส่ลงไปในท่อตอนนี้กลายเป็นน้ำร้อนนะฮะ จะทำให้ระบบของมันเนี่ยจะทำงานได้ดียิ่งขึ้นเท่านั้นไม่พอเนี่ยฮะเราจะมีไอไอน้ำไอน้ำร้อนก็จะออกมาจากท่อสีส้มไอน้ำท่อสีส้มจะก็จะวิ่งเข้ามาเพราะฉะนั้นมันจะเป็นสองสองอย่างเลยนะครับก็คือน้ำร้อนวิ่งเข้ามาแล้วก็ ไอน้ำร้อนวิ่งเข้ามานะวิ่งเข้ามาพร้อมๆกันพอวิ่งเข้ามาพร้อมๆกันแล้วระบบของมันก็จะทำงานอย่างเงี้ยอย่างต่อเนื่องไม่ไม่มีการหยุดนะครับน้ำน้ำเย็นก็จะป้อนเข้ามาหาอยู่อย่างต่อเนื่องไฟก็ทำงานอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นระบบนี้ก็จะสามารถจะทำงานได้อย่างไม่มีวันหยุดนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือกี่วันก็ได้มันก็จะทำงานของมันอย่างอย่างนี้ต่อเนื่องนะครับโดยปกติแล้วในการทำงานของหม้อนึ่งทั่วไปมักจะเกิดมีปัญหาขึ้นว่าไอ้น้ำเมื่อได้รับความร้อนแล้วก็จะร้อน ร้อนแป๊บเดียวแล้วก็หยุดนะครับความร้อนของเขาเนี่ยจะได้ไม่เกินร้อยองศานะครับแต่ความร้อนของเราเนี่ยได้ถึงสองร้อย สี่ร้อยองศาเมื่อสักครู่นี้เราเห็นนะฮะว่าหม้อนึ่งโคตรร้อนเนี่ยเราปรับ จริงๆเราสามารถจะปรับอุณหภูมิ ได้นะสี่ร้อย ห้าร้อยก็ได้นะครับแต่เมื่อเมื่อสักครู่เราปรับลง อยู่ในอุณหภูมิอยู่ประมาณสองร้อย กว่าองศานะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวเราจะลองลดอุณหภูมิมันลงนะครับลดอุณหภูมิมันลงว่าจริงๆแล้วเราสามารถจะเล่นอุณหภูมิอยู่ประมาณร้อยองศาหรือร้อยกว่าองศาเนี่ยได้เช่นกันนะวิธีการง่ายๆครับของของตัวหม้อนึ่งโคตรร้อนก็คือว่าขณะนี้อุณหความร้อนมันสูงมากนะครับแต่สังเกตว่าไม่มีไม่มีไอน้ำเนี่ยโผล่มาเลยนะครับเนี่ยกำลังทำงานอยู่แล้ววิธีการทำงานง่ายนิดเดียวครับคือผมจะชาร์จ น้ำเนี่ยเข้าไปเปิดน้ำเข้าไปพอเปิดน้ำเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็จะ หลักการของมันก็คือว่า เวลามันต้มน้ำมันต้มน้ำหนึ่งหยดจากน้ำหนึ่งหยดเสร็จปุ๊บมันจะแตกเป็นพันหยดพอจากพันหยดเสร็จปุ๊บเราน้ำเหล่านั้นมามาต้มอีกทีหนึ่งนั่นคือเป็นระบบโคตรร้อนเรานะแต่ตอนนี้ เรากำลังจะเพิ่มน้ำขึ้นเพื่อจะให้มัน เผาผลาญได้ไม่ละเอียดตอนนี้มันเผาผลาญได้ดีมากนะครับเดี๋ยวเราเผาผลาญให้มันให้มันเหลือไอน้ำบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะทดลองให้ดูนะเพียงแต่ผมเปิดน้ำเข้า นะเสียงจะดังขึ้นแล้วครับ ดูดูการเปลี่ยนแปลงครับจะเห็นว่ามีไอน้ำโผล่แล้วเห็นไหมลมจะมากขึ้นแล้วนะครับ นะเห็นไหมกระเด็นเลยฮะกระเด็นไปหมดแล้วเห็นไหมเห็นไหมจะเป็นเอ่อจะเป็นเริ่มเริ่มเป็นไอขึ้นเห็นไหมดูที่ปากท่อจะมีน้ำเพิ่มขึ้นเห็นไหมเราสามารถจะปรับอย่างไรก็ได้อยู่ที่ว่าเราเราต้องการความร้อนอยู่ขนาดไหนอย่าลืมนะครับว่าเวลาเราจะนึ่งเห็ดให้ได้ความเร็วนะ ถ้าเราสามารถจะทำต้มน้ำเดือดได้เร็วเราสามารถจะทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น สองอย่างนี้จะทำให้เห็ดเนี่ย นึ่งสุกได้เร็วแล้วก็ประหยัดพลังงานหม้อนึ่งโคตรร้อนได้ถูกออกแบบโดยใช้วิธีอย่างนี้ฮะหนึ่ง ต้มน้ำต้องเร็วที่สุดนะคนอื่นจะต้มน้ำใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงแล้วต้มน้ำไม่เกินสิบวินาทีน้ำต้องเดือดนะอันที่สองนะครับอันที่สองคือเราสามารถจะปรับอุณหภูมิเนี่ยให้สูงขึ้นนะครับโดยปกติแล้วเวลาเรานึ่งก้อนเห็ดเราต้องการอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้นพอไม่ต้องถึงสองสามร้อยแต่จริงๆแล้วเราสามารถจะปรับขึ้นอุณหภูมิขนาดไหนก็ได้เมื่ออุณหภูมิขนาดนี้ได้เราก็เลยสามารถ จะใช้หม้อนึ่งโคตรร้อนแทนหม้อนึ่งออโต้เคฟแทนที่ว่าเราจะต้องไปใช้หม้อนึ่งแรงดันออโต้เคฟไม่ต้องแล้วครับเวลาเราจะนึ่ง เชื้อเราก็สามารถจะใช้หม้อนึ่งโคตรร้อนทำงานได้ทุกอย่างเพียงแต่มีหม้อนึ่งโคตรร้อนตัวเดียวสามารถจะทำทุกอย่างได้ทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการทำเห็ด